สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือคู่สูง สิบเอ็ด ไปทุกหน้านะครับ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าต้องการเอี่ยวน้อยๆ ปิดเอี่ยวตัวนี้จัดให้เลยนะครับ ดูงานกันดีกว่าครับ คู่สี่สูงครับ ต่ำนะครับ คือจะอีมีเอี่ยวมาบ้างบางครั้งนะครับ จะไม่มีเป็นไปไม่ได้นะครับ เขาจะรู้นะครับ คู่ห้าสามครับ สังเกตนะครับ จะเป็นสูงนะครับ จะมีต่ำมาบางครั้ง มีเอี่ยวมาบ้าง เพื่อสลับนะครับ ให้เขาจับทางยากนะครับ นี่นะครับ สาม สี่ ห้า สูงครับ ต่อไปหน้าลาย สิบเอ็ด ครับ หก สาม สอง สิบเอ็ด ครับ หก สี่ เอี่ยว สิบเอ็ด นะครับ คู่สอง หก ครับ สอง สาม สี่ นะครับ คู่สี่นะครับ คู่ห้า หก สังเกตตัวนี้จะสูง สิบเอ็ด คู่มาตลอดนะครับ แล้วก็จะเอี่ยวน้อยมากนะครับ โอเค ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้สั่งได้นะครับ คู่สูง สิบเอ็ด ไม่ไต่ต่ำไปทุกหน้าปิดเอี่ยวนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ งานตัวนี้บอกเลยมีที่เดียวครับผม ถ้าท่านใดสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ อย่าลืมใส่แอดนะครับ เวลาแอดไลน์